อืม
โอ
ฉ่ำๆไปเลยค่ะกับเมนู
้ ตายแล้ว
หมึกไข่กั้งสุกนะคะหมูยออาปูม้าสดค่ะ
วนหน่อยวนหน่อย ให้น้องถ่ายรูปหน่อย
เป็น TikTok เหรอลูกอ่า
อ่า ถ่ายอ่านั่นแหละหนูไม่ออกอ่าแล้วก็หมดนี่
ฉ่ำๆค่ะสักครู่นะคะ นั่นแหละ น่ากินมากฉ่ำๆอ่ะ เรียบร้อยค่ะกับยำขนมจีนปลาทูค่ะ
แปดสิบบาทเท่านั้นเองนะ
ได้ค่ะ ได้ เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่แดงค่ะของลูกค้ากุ้งสดกับข้าวโพดเหรอ
ไม่ใช่กับผลไม้ค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วงั้นน่ะ เรียบร้อยค่ะกับไข่แดงแซลมอนไข่ปลาค่ะ เมนูปูม้าสดนะคะกั้งสุกหมึกไข่นะคะกุ้งสด น้องบอกว่าขอเผ็ดๆนะ ท้าลองกับพริก เรา แซ่บๆ
มาไกลก็ต้องกินแหละไอ้ถึง
<laughs> เอาให้ถึงใช่ไหม
คนเดินน้อยเนาะ
แต่ซื้อหนักนะมาถึงบินบินเนี่ย บินหนักๆอยู่เหมือนกันนะแบบซื้อกระปุกใหญ่ๆสวัสดีค่ะ จะเพิ่มอะไรคะ
ใส่น้ำขึ้น
กั้งกั้งสดมีใช่ไหม
ไม่มีค่ะมีแต่กั้งสุก
กั้งสุกแบบนี้นะ
กั้งสุกที่ร้านใช้เป็นกั้งสุกไข่ค่ะ
แกะเปลือกเลยใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะเนี่ย ไข่จะเป็น
ถ่ายรูป
ไม่ต้องไปแกะเปลือกใช่ไหม
ใช่ นี่ ไข่แน่นๆเมื่อกี้ให้ดูนี่เยอะมากฉ่ำมากตัวนี้ กุ้งสดปูม้าสดนะคะยังไม่หมดนะ จดเมนูได้เลยนะคะลูกค้ายังไม่ได้จดนะ เขียนรายการได้เลยค่ะว่ากินอะไรบ้างทานอะไรบ้าง
เต็มหม้อแล้ว จะเต็มหม้อแล้วเจ๊หนึ่ง
สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อย
ถ้าเราไม่เปลี่ยนหม้อนี่เต็มนะ อ่ามี เอฟ ซี ถามว่าเขาอาเจ๊หนึ่งใช้หม้อไซส์อะไร
เบอร์ยี่สิบหกค่ะ สั่งใน Shopee Lazada อะไรนี่แหละเออ search search หาไปเรื่อยๆก็เจอเอง
แต่ไม่เจอในหนึ่งนะคะ
<laughs> แต่ไม่เจอแม่นะคะเพราะแม่ไม่ได้ขายใน Shopee นี่
โอ
ฉ่ำๆไปเลยค่ะกับเมนู
้ ตายแล้ว
หมึกไข่กั้งสุกนะคะหมูยออาปูม้าสดค่ะ
วนหน่อยวนหน่อย จะให้น้องถ่ายรูปหน่อย
แล้วก็หมึกไข่จ้าลูก
เดี๋ยวน้องมาถ่ายตรงนี้เลยเปิดเปิดป้ายมาได้ เข้ามาเลยลูก
เข้ามาเลยลูก
ไหนๆก็มาไกลด้วยนะครับ
ฉ่ำๆค่ะ
แล้วก็จัดชุดใหญ่เลยดูนะครับ
อืม
โอ้โห
ไข่กั้งไข่กั้งบอกเลยว่าไข่ล้นเหลือ
เอาไหม
ล้นเหลือปลาไข่ที่มา
อาถ่ายเป็นวิดีโอหน่อยอาวนให้น้องหน่อย
<laughs> จ้ะ เป็น ติ๊กต็อก แล้วลูกอ่า
อ่า ถ่ายอ่านั่นแหละสโลว์ให้น้องหน่อย อ่ารอบๆหน่อยนี่
ฉ่ำๆ
โอ้โหดูดิ
เสยหน้าแม่ค้าด้วยสิอย่าไม่เห็นความแซ่บ
อลังมากเลยนะครับเมนูนี้นะ
<laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
เรียกเป็นเมนูอะไรเจ๊หนึ่งถ้าคนจะสั่งตาม
ปูปูม้าแล้วสั่งตามเราอะเนาะเราอยากกินอะไรเราก็ใส่เลยอย่างเช่นนี้ก็ปูม้าสดกั้งสุกค่ะบวกหมึกไข่แล้วก็บวกกุ้งสดค่ะ
ก็บอกว่าชื่อเมนูก็คือตามวัตถุดิบที่สั่งเลย
ตามตามวัตถุดิบที่เราสั่งใช่ค่ะ
อันนี้น้องเขามิกเองนะไม่มีป้ายหน้าร้านนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จ้ะสักครู่นะคะ
อ่า
<laughs> ขนมจีนก็เป็นเมนูยอดฮิตเหมือนกันนะ เป็นทางเลือกสำหรับคนชอบทานแบบ เน้นผักอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่แพงมากราคาแบบไม่แพงมาก
ใช่ค่ะราคากลางราคาเริ่มต้น แต่ไม่จำเป็นต้องใส่ปลาทูก็ได้นะคะเราจะใส่หมึกไข่ไข่ปลาอะไรก็ได้ที่เป็นขนมจีนนะคะแล้วเราก็แอดวัตถุดิบมาใส่เองก็ได้ค่ะ เราก็จะคิดตามวัตถุดิบอยู่แล้วค่ะว่าใส่อะไร เป็นแซลมอนสดก็ได้นะคะมีสั่งเหมือนกันแซลมอนยำขนมจีนแซลมอนสด
มีด้วยเหรอ
มีจ้าเมื่อวานก็มีจ้า
ไม่ได้ถ่าย
ก็อยู่กลางคืนน่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยถ่าย
กินสลัดผักนะถ่ายดีดี
กลับไป ตอนหนึ่งมาไปมายัง
ยังห้าโมงปอมานั่งนิ่มยังไม่มาเลย นี่น่าจะมาแล้วแหละเปิดไฟไว้แล้วแหละ น่ากินมากฉ่ำๆจ้ะ เรียบร้อยค่ะกับยำขนมจีนปลาทูค่ะ
แปดสิบบาทเท่านั้นนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ หมึกไข่ไข่แดงนะคะ เอาเป็นตัวให้ก็ได้มี ไข่แน่น นี่
โอ้ดูไข่ดิเจ๊หนึ่ง
ไข่แน่นๆมาก ค่ะ ข้าวโพดกับมะม่วง
สำหรับใครที่
ยอดสามร้อยบาทค่ะ
ใครที่ถามว่าอ่าที่พักอยู่ใกล้ร้านเจ๊หนึ่งมีไหมมีนะ
เยอะแยะค่ะถ้าลูกค้าพักได้ก็มาได้เลย
มีอะไรแนะนำบ้างเจ๊หนึ่ง
ยอดสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยค่ะ
มีมีอะไรแนะนำบ้างโรงแรม
หาดทองแก้น
ประจวบบีช
มีเยอะแยะเลยตรงเนี้ยมาดูได้เลย <laughs> จำชื่อไม่ได้ อย่าถาม อยู่ประจวบนะแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เนาะต้องถามตากล้องตากล้องรู้เรื่องโรงแรม
ได้กี่อย่าง
จ้ะ
สีแนะนำพี่เขาหน่อยลูกเดี๋ยวให้น้อง
พี่สะดวกใส่ได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยจ้ะเต็มที่พร้อมจ่ายหนูพร้อมทำ
เดี๋ยวให้น้องแนะนำให้เลยจ้ะ
<laughs> เราเลือกวัตถุดิบใส่ได้เองค่ะเอาตามที่เราอยากทานเลย จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่แดงค่ะ
จ้า
ของลูกค้ากุ้งสดกับข้าวโพดเหรอ
ไม่ใช่ตำผลไม้กับ
อ๋อเสร็จแล้วงั้นน่ะอืมพี่หนึ่งไม่ได้มองหน้าเมื่อกี้เลยจำไม่ได้ว่าใครจ้ะ จ้า
ตำผลไม้กับยำสาม
จ้ะห้าร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วเสร็จนานแล้วจ้ะ
จ้า ร้อยจ้ะ
จ้ะ
ไปเรื่อยก็ไม่ได้หยุดเลยนะ ชิวๆนี่ต่อได้ออกนี้ดีนะ เมนูสตาร์ซับซอฟมันใช่หนึ่งอ่ะ
กับเมนูกุ้งสดผักรวมค่ะ
ก็บอกว่าวันนี้ชุดเล็กออกดีดีนะ
จ้ะ เรียบร้อยค่ะ
อ่า
เมนูต่อไปจากกับยำไข่ปลาแซลมอนค่ะไข่แดงค่ะ รับลูกค้าเร็วๆ
หนุ่มทรงเพชร ตอนนี้เขากำลังคิดกันอยู่
ไข่แดง ไข่ปลา
หนึ่งลูก
เรียบร้อยค่ะกับไข่แดงแซลมอนไข่ปลาค่ะ
จ้า
เรียบร้อยค่ะ เผ็ดเผ็ดกุ้งสุกปลาร้า
พวกเขายังลูก
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยจ้ะ
รอตรงนี้เลยเดี๋ยวน้องส่งของให้
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดเผ็ดจัดให้ค่ะ ช้อนช้อนเดียวรู้เรื่องเลย <laughs> จดเมนูอ่าได้แล้วสี่ร้อยบาทจ้า จ้า จ้าด้านนี้เลยค่ะ
จ้า
น้องชุดมะปรางอะลูก
เรียบร้อยจ้ะ
จ้ะ เมนูหอยแครงผักรวมนะคะปลาร้าค่ะ ฉำๆเลย
หอย่แครงแดงเลือดนี่
จ้า ฉ่ำๆเลย
คนสั่งแบบหอยแครงแบบ สะดุ้งสะดุ้งเงี้ย เราแบบไม่มีหม้อมาให้นะเจ๊หนึ่ง
ไม่มีนอ
เอากุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
จ้ะ
ก็ประมาณนี้นะความฉ่ำ
ได้ค่ะ
ครับ
เจ๊ก็ได้เหมือนกันแหละได้ให้แล้วเนี่ย
เมนูต่อไป
กับเมนูกั้งกั้งไข่นะคะบวกไข่ปูบวกไข่แมงดาจ้า
ลูกค้าจะเอากั้งสดแต่
ไม่มีที่ร้าน
กั้งสุกไปก่อน
ใช่ค่ะเพราะที่ร้านไม่มี
อะไรลูก
นี่ไข่กั้งไข่ไข่แน่นๆเลยให้ตากล้องซูม นี่กั้งไข่ในตัวนะครับมีทั้งสองใช่มีทั้งสองฝั่งนะไม่ได้มีฝั่งเดียว
ไข่เต็มตัวเลยนะ
นี่
มีทุกตัวเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่เนี่ยให้ดูว่ามันมีทั้งสองฝั่ง เต็มตัวเลย
เขาเรียกกั้งไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นกั้งสุกไข่ ลูกค้าบอกเผ็ดๆนะคะสีอารามเทมาก ไหลบัวอย่างเดียว
มาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับ เอามาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ
ออกมาทางนี้ก็ได้ลูกมารับข้างนอกก็ได้รับตรงนี้ก็ได้ลูก บิน
โอ้เจ๊หนึ่งเผ็ดจริงนะเนี่ย
ใช่
กินไปซีดไปแน่เลยวะ
ต่อ ต่อด้วยไข่ปูค่ะ สีพริกยังแจ่มกว่าไข่ปูอีกนะคะ
โอ้
เรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งไข่นะคะบวกไข่ปูบวกไข่แมงดาค่ะ
จะให้น้องหน่อยแม่
ได้ นี่ซูมได้เลยไข่ ไข่ไข่ปลาแซลมอนอันนี้เอาแต่มะม่วง
สงสัยเผ็ดอย่างนี้ไส้แตกแน่ แตกแน่กล่องนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่รู้นะบอกเผ็ดเผ็ด เมื่อคืนคำตอนนี้ก็ไม่ทันละ นะไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไปเลยแช่ตู้เย็นกินต่อพรุ่งนี้เลย ใช่ ไข่ปลา
เดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อนแล้วก็ค่อยใส่ผักนะครับ ไม่ให้เขาถ่ายก่อน
เมนูไข่ปลาหมึกไข่แซลมอนค่ะ
ร้อย อ่า
กุ้งสดไข่ปลา
สงสารลูกค้าจังเลย เผ็ดๆงี้นะ
เออหลายเมนูแล้วเนี่ยเผ็ดๆ
จะรู้ไหมว่าพริกเราเผ็ด
เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลาแซลมอนกุ้งสดเผ็ดน้อยค่ะ
จ้า
น้อยปลาร้ากันจ้ะ ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากไม่ว่าเป็น YouTube หรือ อ่า TikTok นะคะแล้วก็เพจนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เล็ก สำหรับออนไลน์ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ค่ะถามคิวถามรอบได้นะคะ
ใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดชื่อร้านเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเปิดทุกวันจันทร์เอ้ยหยุดทุกวันจันทร์นะคะเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ
เขาบอกว่าจะเปิดทุกวันจันทร์หยุดทุกวันเลย
ท่านใดที่มาก็ไม่ใช่อำเภอหัวหินอำเภอปรานบุรีนะคะต้องขับรถลอยมาอีกหนึ่งร้อยกิโลนะคะ
อำเภอประจวบนะครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองประจวบ
เออ อำเภอประจวบ สั้นไปเอายาวกว่านั้นหน่อย
เรามาปิดกันเลยนะจ๊ะ
นี่เลย สวัสดีค่ะ
ส่งกับน้องได้เลยจ้า
รอเลยนะ จ้า
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจ๊หนึ่ง
จ้าเรียบร้อยค่ะบ๊ายบายค่ะ เอาลูกส่งให้พี่เขาเลยนะพี่เขายืนเสื้อขาวนะ ปลาหมึกไข่ ปูม้าสด รับของจากคนสวยรับของลูก ใช่ไหมของหนูเปล่า <laughs>